สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องลุงป้าอาอาครูบาอาจารย์ที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ เมื่อนี่ <laughs> พี่น้องจ๋า ยายลินอินดี้กลับมาแล้วพี่น้องข้าตั้งแต่ไปเลาะหนาห้านหมอลำพูนเอออันนี้เฮาก็เว้าสู้กันฟังไปเนาะพี่น้องเนาะเลี้ยงนอกอกนอกใจนี่โอ้เว้ามาแล้วมันเจ็บปวดรวดร้าวสุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ บางคน ว่าแม่นตาบางคนละตัวยายลินเองก็เป็นนะคะซัวสิ move on ได้นี่ ซัวสิกลับมาเป็นผู้จังซี่นี่พี่น้องบ้าบ้าบอบอจังเสียเออมันใส่เวลาถ้าได้ เวลาจะช่วยให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เวลาจะช่วยเยียวยาหัวใจของเราบาดแผลของเรานะคะขึ้นอยู่กับว่าเจ้าสิไปยึดติดยึดมั่นอยู่กับทุกข์นั่นได้โดนปันได เจ้าจมปลักอยู่กับความทุกข์นั้นมากเท่าไหร่เจ้าก็ทำร้ายตัวเองมากเท่านั้นจำไว้นะคะสายฝอก็ดีลูกหลานน้องนุ่งก็ดี บ่มีไผทำลายเฮาได้มากกว่าตัวเฮาเองดอกพี่น้องค่ะมีคอมเมนต์หลายๆคอมเมนต์เด้เออยายลินอ่านทุกคอมเมนต์นะคะยายลินอ่านทุกคอมเมนต์หากเธอว่าคอมเมนต์ใดยายลินตอบสาตอบบ่ทันหรือบ่ทันได้ตอบ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเด้อค่ะเด้อมีหลายๆคอมเมนต์เขามาเว้าเรื่องถูกนอกอกนอกใจถูกแย่งสามีถูกแย่งผัวถูกแย่งผู้บ่าว พี่น้อง ตบมือข้างเดียวมันบ่ดังแนวมือนี่นั่นนะเอออย่าไปอ่อนละซ้อนเออหันกลับมารักตัวเรานี่มาปรับปรุงแก้ไขเฮาดีกว่าค่ะหันเจ้ามกมุ่นอยู่หันทำไมเขาทิ้งฉันทำไมเขานอกใจอุ้ยคนมันสินอกใจหลากหลายเหตุผลมันก็ยกแม่น้ำตั้งหามาเว้าเบิดนั่นล่ะเออย่ามมันบ่หักบ่แพงเฮาแล้วมันก็เป็นไปทั่วนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์นะคะผู้ที่มีกิเลสรักโลภโกรธหลงเจ้าสิมีหลายปันใดล่ะกิเลสนั่นอืม มันก็ขึ้นอยู่กับกิเลสขึ้นอยู่กับจริตขึ้นอยู่กับความอยากนะคะความอยากความมันไม่ปราณีใครค่ะพี่น้อง ขออนุญาตพี่น้องจ้า คันบ่ถือกมองเขี้ยวบ่ถือกมองอืมเสียกบ่ถือกมองมันก็สิเป็นจังซี่ล่ะเออด่าเทิงผู้หญิงผู้ชายบ่ว่าผู้ใดดีลื่นไผดอกคันบ่กับกำเออคันบ่กำกับหัวใจเจ้าของแม่นบ่พี่น้อง มีหลายคอมเมนต์เว้าสู่ยายลินฟัง เอ้ยเอ้ยข่อยนี่ทุกข์หัวใจหลายน้องเอ้ยพี่นี่ทุกข์หัวใจหลาย ไปไสกับบ่ได้ทุกข์ย้อนผัวถิ่มผัวป๋าผัวไปมีเมียน้อยผัวไปนั่นมานี่เออผัวสองบ้านสามบ้านสิเอาไผกับบ่เอาจับป่าหลายมือ โอ้ยเจ้าอย่าไปทนพี่น้องเจ้าอย่าไปทน เออ เราเป็นหนึ่งไม่รองใครเออแต่ว่าเขาก็ต้องสำรวจตัวเขานำใดพี่น้องเจ้าเป็นคนแนวใดมักเล่นมักกินบ่เฮียนซ่านบ้านซองจะปัดเจ้าเมียนบ่หรือว่าเจ้าไปเล่นตั้งแต่โบกแต่ไพ่ไฮโล เออหรือเจ้ากินตั้งแต่เหล้าเฮียนซ่านบ่ปัดบ่กวาดเออเฮาก็ต้องสำรวจตัวเฮานำได้บ่แม่นสิโทษตั้งแต่ผู้ชายได้พี่น้องแนวหมู่นี่เออองค์ประกอบชีวิตคู่นั่นอู้ บ่อยากสิเว้าใครแน่ตั้งแต่เป็นโสดนี่แหละพี่น้องมีแห้งมีแห้ง เป็นโสดมาเจ็ดปีเหมือนชีวิตได้อยู่บนสวงสวรรค์พี่น้องเอ๋ยเอ้ยใครอยากรู้ว่าเป็นยังไงป๋าผัวเบิ่งเด้อ ป๋าคอยมาเลยป๋าคอยมาเลยน้องเอ้ยเห็นบ่เพลงเขาลองนั่นเอ้ยอย่าสุไปโศกไปเศร้าโดนปานนั้น ผัวเกิดมาก็จังได้พ่อกันตัว พ่อแม่บ่ได้แต่งใส่ถุงเสียมาได้ล่ะเออสิไปอ่อนซ้อนหยังโดนปานนั้น ฮักเขาหลายปานนั้นตี หมู่เจ้าฮักเขาหลายปานนั้นเตียฮักฮักฮักแน่โจรหรือมากเจ้าของ เศร้าฟูมไฟสา ยายลินเว้าอยู่นี่บ่แม่นยายลินสอนผู้นั้นผู้นี้ใด ยายลินรู้ดีว่าความเจ็บปวดขมขื่นมันเป็นจังใดพี่น้อง ยิ่งเราหมกมุ่น คิดถึงเขามากเท่าไหร่อยากไขว่คว้าดึงเขากลับคืนมาเฮ็ดสุอย่างสุแนวบางคนไปเฮ็ดฮอดของเอาผัวคืนกับปานนั้น ตั้งแต่ปานนั้นมันก็บ่คืนมาพี่น้อง ค่ะ ปล่อยเขาไปสาเออปล่อยให้เขาไปสู่ชีวิตใหม่ปล่อยให้ผู้หญิงคนใหม่รับกรรมต่อช่วงจากเราพี่น้องค่ะเฮานี่มาโสดสวยสตรองไปพร้อมๆกับยายลินเอออย่าสิไปอ่อนซ้อนปานนั้นภาษาผู้ชาย อย่าเว้าไปเว้ามาพี่น้องยายลินสิพาไปเที่ยวบาร์โฮสเจ้าสิเอาหลายปันไดว่าแต่มีเงินจ่ายเออ เลี้ยงเงินซื้อเขานี่ยายลินนั่นบ่เท่าใดดอก กินกับเกียก็ได้แต่ว่านี่คันไปบาร์โฮสนี่โอ้ยสายเปได้ยายลินนี่ เอาสู่ความสุขเจ้าของแม่เนาะเขาขายเว้ยเออก็ซื้อแหละเออ เข้าไปโลดนั่นบาร์โฮสนั่นเออ โอ้อยู่เดี๋ยวนี้ก็บ่ทันได้เห็นจักเที่ยดอกพี่น้องเอ้ยบาโหดได้ยินแต่เขาเว้าอีลินก็เว้าติดตลกให้หมู่เจ้าหัวไปจังซั่นล่ะคลายเครียดอืมอันเว้าเรื่องผัวถิ่มผัวป่านี่บ่เขาบ่เขาบ่เฮาถิ่มเขากับเขาถิ่มเฮาพี่น้องมีอยู่สองอย่างอย่าไปทุกข์โดนปานนั้นอืมพี่น้องก็สงสัยเอ้ายายลินเนี่ยสิมาหันเข้มแข็งไว้แต่ปัดทิโทอันเว้าเรื่องผัวเล่นสาวนี่ทุกหัวใจกินบ่ได้นอนบ่หลับจนว่าจ่อยพุ่นเด้อพี่น้องเอ้ยมาแฮงมีผัวฝรั่งนี่สามปีสะแตกเหล่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย สมน้ำหน้าตอนนี้เป็นโรคตับจ่อย เป็นจังไดเขามาอ่อนซ่อนเจ้าบัวเขาก็ไม่ได้มาออนละซอนเรานะพี่น้องดังนั้นการเจ็บปวดรวดร้าวในทุกๆแขนงใดก็แล้วแต่พี่น้องจ๋าให้คิดพ่อตัวเฮาหลายๆคิดพ่อฮักเจ้าของหลายๆบ่มีผู้ใดฮักเฮาทอตัวเฮาดอกเว้นแต่พ่อแต่แม่ไปแล้วนั่นพี่น้องในโลกใบนี้บ่มีนอกจากตัวเฮานี่จะไปทุ่มเทให้มันคักปานนั้นเห็นบ่เยลินนี่ฮักหลายเฮ้ยฮักหลายหวังร่วมหอรอโลงพุ่นแล้วเอ้ยฝังกับฝังไว้น้ำกันพุ่นแล้วเอ้ยความคืนพี่น้องบัดแต่มันเป็นแปรไปแล้วมันไปเสียกกับผู้อื่นแล้วเป็นไดบาดนี่พี่น้องเอ้ยจมปลักอยู่กับความทุกข์สองสามปีคนบ่เคยดื่มเหล้าก็ดื่มพี่น้องขาฟาดไว้วันละสองขวดสามขวด ตอนนั้นร่างกายกำลังแข็งแรงพี่น้อง แต่ว่าจิตใจย่ำแย่ดื่มลงไปเช้าดื่มแลงดื่มสองสามปีผ่านไปยายลินกลายเป็นหมาพี่น้องเอ๋ยเมาหัวสุกหัวซุนเอ้ยไปผับใดย่ามเขาก็แบกกระหามออกมาโยนถิ่มหน้าผับเมาอีหลากอีเลียอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อเขาเรียกว่าคนไม่รักตัวเองคนที่ไม่ให้เกียรติตัวเองไม่นึกถึงตัวเองสภาพตอนนั้นยายลินซ้ำหมาตัวหนึ่งเลยได้พี่น้องเอ้ยความเจ็บปวดรวดร้าวนี่เออผู้ใดบ่ถือบ่รู้มันอธิบายให้กันฟังบ่ได้ดอกมันต้องบุคคลที่ถือย่ำยี่หัวใจถือนอกใจถือเขาเล่นสู้สู้ใจสู้ยิ่งนี่แหละมันจังสิเข้าใจความรู้สึกเดียวกันอย่าเสียคือยายลินเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อเออกำหัวใจไว้แน่นๆอืมรักตัวเองให้มากๆแต่กี้ยายลินบ่รู้ว่ารักตัวเองเป็นจังไดรักเขาเขาไปฮอดสิใดแล้วเวินเวอเวินเวอเศร้าน้ำไว้ไว้กลับมาเนี่ยกลับมาเนี่ยข่อยคิดฮอดเจ้าหลายเอ้ยกินลงไปเหล่าหันมีแต่เขาสิบอกให้เจ้าตายตืม เป็นไดบาทนี่ เดี๋ยวนี้ยายลินบ่กล้าดื่มแล้วพี่น้อง ตับถามหาเป็นไดบาท เหตุผลที่ไม่รักตัวเองรักคนอื่นมากกว่าตัวเรานี่มันสิเป็นคือยายลินได้เออที่ยายลินเว้าเนี่ยยายลินเอาประสบการณ์เจ้าของมาเว้าให้ฟังเด้ค่ะ สุขได้ทุกข์ได้มันก็อยู่กับเฮาบ่โดนดอกเจ้าไปยึดอีหยังหลายเจ้ายึดทุกข์เจ้าก็อยู่กับทุกข์ละละเออฟังไว้เด้อสาวๆจ๋าเขาอยากไปเขาไปโลดอืมเฮากะหันมาดูแลเจ้าของอันใดแซ่บหามากินอันใดงามหามานุ่งอยากเฮ็ดหยังเฮ็ด ตั้งแต่ยายลินค้นพบว่าการรักตัวเองการให้เกียรติตัวเองคืออะไร พี่น้องก็มาเห็นยายลินเว้าจ่อยๆใน YouTube นี่โอ้ยยายลินอยากเฮ็ดหยังยายลินก็เฮ็ดมันเป็นความสุขของยายลินคันเจ้าเบิ่งแล้วเจ้าบ่มีความสุขเจ้าเกิดทุกข์เรื่องของเจ้าปัญหาของเจ้ายายลินบ่ได้มาเฮ็ดให้ผู้ใดเป็นทุกข์นำยายลินเด้เอออันก็เว้าสู่กันฟังพี่น้องจ๋าถึงเรื่องการที่เราจะทำใจให้เข้มแข็งได้มากน้อยเท่าไหร่เร็วเท่าใดดีกับตัวเฮาเท่านั้นถ้าเจ้าเจ้ายัง move on บ่ได้คนที่ทุกข์หนักเจ็บหนักก็คือตัวเจ้าเองผู้ชายมันไปแล้วมันไปเลยมันบ่ได้อ่อนซ้อนเฮาใดพี่น้องอย่าอยู่ทนอยู่ให้เขาตบตีให้เขาตีเขาขาอย่าทนอยู่ให้เขาเหยียบศักดิ์ศรี ที่เฮามี บ่ว่าผู้หญิงผู้ชายมีศักดิ์ศรีคือกันนั่นล่ะพี่น้องแม่นบ่เจ้าว่าเอ้ยเอออันเว้าอยู่เดี๋ยวนี้นั่นก็อยากส่งกำลังแรงใจให้พี่น้องสุผู้สุคนทั้งผู้รุ่นน้องก็ดีผู้รุ่นเอื้อยก็ดีรุ่นใดก็ดีเบิดเนาะค่ะเนาะมามวนโฮเซลกับเยลินนี่มาใส่ชีวิตโสดให้มันมีคุณค่าให้มันมีความสุขกับชีวิตครั้งหนึ่งของเราพี่น้องค่ะสิตายมืออื่นก็ยังบ่รู้เลยมื้อนี้ใส่ชีวิตให้มีความสุขเหมือนเราจะไม่มีชีวิตอยู่แล้วพี่น้อง ฟังแล้วก็ให้กำลังใจลูกผู้หญิงลูกผู้ชายไปนำกันเนาะค่ะเนาะเป็นวิทยาทานให้กันและกันเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพเป็นกัลยาณมิตรให้กันและกันตลอดไปชีวิตมันสั่นพี่น้องจ๋าอย่ายึดความทุกข์นั่นไว้กับตัวเจ้าโดนนะคะค่ะมองหาตัวเองให้เป็นรักตัวเองให้เป็นให้คุณค่าตัวเองให้เป็นนะคะแล้วคุณจะรู้ว่าผู้ชายคนนั้น ไม่มีอะไร ให้เราได้คิดถึงเลย ให้คิดพอแต่ความดีเขาเอาพี่น้องคะเราก็มีดีเขาก็มีดีนะคะค่ะคลิปนี้มีมาฝากมาตอนหลายเติบจวดหลายเติบพี่น้องเอ้ยอัน ฝากดูแลหัวใจเจ้าของให้ดีๆเด้อพี่น้องเด้ออันใดมันบ่ดีเตะลงรองน้ำให้หมามันแลนข้ามญาติกันผุนพี่น้องค่ะคลิปนี้ลาไปแล้วจวดจวดดูแลสุขภาพด้วยนะคะว่ากันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าสวัสดีค่ะ